สวัสดีค่ะ มาชิมมะม่วง <laughs> มะม่วงไทยที่แพงมากๆเลยค่ะ บอกแล้วชิมแล้ว เป็นเขียวเสวย เห็นไหมคะ ตรงขั้วเนี้ยเน่าแล้ว แล้วตรงเนื้อนี่ก็เละแล้วค่ะ แพงมาก <laughs> เกือบสิบห้าเหรียญ ต้องรีบกินก่อนที่จะเน่า เสียดายเงิน ถ้าจะซื้อมะม่วงแบบนี้กิน ซื้อมะม่วงเม็กซิกันลูกใหญ่ๆ ที่แก่จัดค่ะ อร่อย มะม่วงเม็กซิกันถ้าไม่แก่จัดไม่อร่อยเลยนะคะ เปรี้ยวมาก ถึงจะสุก ช่วงมันมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มะม่วงเม็กซิกันสุกก็ยังเปรี้ยวค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยร้านอาหารบางร้านเขาจะไม่ขายข้าวเหนียวมะม่วงเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เสียเสียลูกค้า นี่เนี่ยเห็นไหมเละแล้วค่ะ สุกละ โอ้โห แพงแล้วก็ แล้วอย่างนี้จะขายได้หรือ นี่อืมเออทำไมส่วนนี้เปรี้ยว เปรี้ยวค่ะ มันเปรี้ยว โห เข็ดฟันเลยค่ะ กินไปกินมาเปรี้ยว กินต่อไปไม่ได้แล้วค่ะ เปรี้ยวมาก เสียดายตังค์มากค่ะ และแพงมากด้วย รับรองแบบนี้เขาไม่มีใครซื้ออีกแน่นอน เขาตั้งราคาแพงเกิน มันเปรี้ยว แล้วตอนนี้จะเละแล้วด้วย ถ้ากล่องนั้นนะคะที่เขาเอามาวางขาย ถ้ายังขายไม่ออกค่ะ เขาต้องทิ้งเลยแหละ หรือไม่งั้นเขาก็จะเอาไปยัดยัดใส่ในถุง แล้วก็ขายเป็นเหรียญเดียวนะคะ มันมันเนื้อมันเละแล้วมันเปรี้ยว เมื่อกี้ที่ชิมซีกด้านนี้ อุ้ยมีเส้นผมต้องขอโทษนะคะ ชิมซีกนี้ไปมันไม่เปรี้ยวนะไหนลองดูตรงกลางสิ มันเป็นจืดๆ แต่เปรี้ยวนิดๆ แต่จืดๆค่ะ โอ้เนี่ยเละแล้ว เสียดายตังค์มากเลย ท่านผู้ชมที่เห็นปุ๊บเนี่ยคงมองออกว่ามันคือมะม่วงอะไร แต่มันคล้ายๆเขียวเสวยค่ะ เป็นเขียวเสวยที่ไม่แก่ เปรี้ยวมาก จะไม่ซื้ออีกเลย จะจำไว้เลยค่ะ ถ้าเห็นคำว่าไทยแมงโก้ค่ะ แล้วติดราคาแพงๆแบบนี้จะไม่ซื้อ แต่ถ้าหากติดราคาเท่ากันกับมะม่วงเม็กซิกัน มะม่วงเม็กซิโกค่ะ จะซื้อเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเคี้ยวมันจะไม่มีเส้นๆที่ติดตามซอกฟัน แต่ถ้าหากยังขายพาวละ เก้าเหรียญเก้าเก้า ก็คือสิบเหรียญนะคะ ไม่ซื้อเด็ดขาด มันแพงเกิน แพงมากๆค่ะ แล้วคิดว่าเขาคงไม่สั่งมาอีก อย่างทุเรียน ทุเรียนก็ว่าราคาแพงแล้วนะคะ ที่ร้านจีน ร้านเวียดนามสั่งมาขายเนี่ย ก็ยังมีคนซื้อ แต่นี่ไม่กล้าซื้อเลยทุเรียน เพราะว่าซื้อมาแล้วกลัวว่าเนื้อมัน เนื้อมันจะเละๆ ข้างนอกกรอบแต่เนื้อมันเละๆนะคะ ไม่กล้าที่จะซื้อทุเรียน นอกจากที่เขาเขาผ่าแกะออกมาเป็นเม็ดๆแล้ว ลูกสาวเคยซื้อมาจากร้านไทย อันนั้นก็ใช้ได้แพงแต่ว่าเรามองเห็นเนื้อทุเรียนไงคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชม ขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้อยู่อย่างปลอดภัย ขอให้มีภูมิคุ้มกันที่ดี แต่ก่อนอื่นต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำมากๆ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ หน้ากากอนามัยแล้วก็แอลกอฮอล์เช็ดมือนั้นยังมีประโยชน์นะคะ ยังมี ยังมีความจำเป็นในยามนี้ คาดหน้ากากก็ต้องคาดให้ถูกวิธีด้วย ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ